ช่วงระยะนี้เป็นช่วงที่ เชื้อโรคไวรัส โควิด สิบเก้า ระบาดมาก แล้วก็ภัยพิบัติ นานับประการก็ เกิดขึ้นทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น ภัยพิบัติจากดินแผ่นดินไหว แผ่นดินแยก แผ่นดินถล่มภูเขาดินถล่ม เกิดจากน้ำ น้ำท่วม ฝนตกหนักน้ำท่วมเกิดจากสึนามิ เกิดจาก ลมพายุ ประเภทต่างๆที่มีความรุนแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นลมไต้ฝุ่นลมทอร์นาโด เกิดจากไฟภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินแยกลาวาปะทุ ไฟไหม้ป่า ลุกลามไปทั่ว เกิดจากอาชญากร เกิดจากภัยที่ฆ่ากันตายเองสัตว์กินสัตว์คนกินคนฆ่าคน โดยไม่ต้องโกรธเคืองกันก็ฆ่ากัน ประหัตประหารกัน ผลิตอาวุธ ร้ายแรงมาทำร้ายกันฆ่ากัน ทั่วโลก ภัยพิบัตินี้ ลุกลามไปทั่ว ทำให้ คนดี มีศีลธรรมนั้นนะอยู่ได้ยาก อยู่ได้ยาก พวกเราก็ อย่ามีความเป็นอยู่ด้วยความประมาท อย่ามีความเป็นอยู่ด้วยความประมาทเพราะมีภัยรอบด้าน โดยเฉพาะภัยที่เกิดจากขันธ์ห้า จะต้องแตกดับ มีความแก่ความเจ็บความตายจะต้องแตกดับลง คนที่รักคนครอบครัวก็จะต้องตายแตกดับลง ภัยอันนี้ได้ลุกลามเข้ามาจนถึงใกล้บ้านใกล้ตัวเราแล้ว มันก็อย่ามีความเป็นอยู่ด้วยความประมาท เร่งประพฤติปฏิบัติธรรมให้เห็นว่า สังขารไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยงพิจารณาเห็นแต่สังขารไม่เที่ยง สังขารทั้งหมดก็คือสิ่งที่ไม่มีสิ่งนั้นมาแต่เดิม เมื่อมีขึ้นมาแล้วก็ต้องดับไปเสื่อมไปดับไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นสังขารรูป สังขารเสียงสังขารกลิ่นสังขารรส สังขารสัมผัสสังขารธรรมารมณ์ที่เรียกว่าอายตนะภายนอกทั้งหมด สังขารภายใน ได้แก่ประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายประตูใจ เป็นสังขารไม่เที่ยงทั้งหมด สังขารที่เป็นขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งรูปทั้งนามก็เป็นสังขารที่ไม่เที่ยงทั้งหมด แม้แต่ผู้รู้ ตั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจผู้รู้แจ้ง ก็เป็นสังขารที่ไม่เที่ยงทั้งหมด ไม่มีอะไรเลย ที่จะเหลือเป็นตัวตนคงที่ ไม่มีอะไรเลยที่จะเหลือเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรา ที่คงที่ ความเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราที่จะเป็นตัวตนคงที่ไม่มีเลยแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่ง ก็ให้พิจารณาเห็นสัจธรรมความจริงอย่างนี้ด้วยใจของตัวเองอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย จนกระทั่งรู้แจ้งแก่ใจ ว่าทั้งภายนอกและภายในจิตใจไม่ว่าจะเป็นกิริยาอาการใดๆที่ปรากฏขึ้นมา จากไม่มีและมีขึ้นมาเรียกว่าสังขารทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกายสังขารวาจาสังขารจิตสังขาร เป็นสังขารที่ปรากฏขึ้นมา ภายในใจจากที่ไม่มีและมีขึ้นมา เรียกว่าสังขารทั้งหมด เห็นด้วยใจของเราแท้จริงทั้งรู้ทั้งเห็นด้วยใจและเข้าใจด้วยใจที่แท้จริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหมดนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหมดนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดาไม่เลือกว่าเราว่าเขาว่าเขาว่าเราล้วนต้องมีความ ดับไปแตกดับไปตายไปพลัดพรากจากคนที่รักสิ่งที่รักเป็นทุกข์อย่างแน่แท้ไม่อาจจะเป็นอย่างอื่นไปได้ ไม่ตายวันนี้ไม่พลัดพรากวันนี้ก็จะต้องตายวันหน้าพลัดพรากวันหน้าตายทุกคนในโลกนี้เกิดมาแล้วก็เพื่อตายมีก็เพื่อจากพบกันก็เพื่อพลัดพรากความไม่ตายจากกันความไม่พลัดพรากย่อมไม่มี เพราะฉะนั้นอย่า อยู่แต่ความประมาทต้องพิจารณาเห็นแต่สัจธรรมความจริงอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าอยู่ไปวันๆหนึ่งแล้วก็เอาตัวเราไปเสพนั่นห่วงนี่ อยู่กันเหมือนกับชาวโลกทั่วไปกินขี้ปี้นอนหาอยู่หากินไปวันวันหนึ่งกินขี้ปี้นอนหาอยู่หาหากินไปวันวันหนึ่งเหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน อืม แล้วก็ ตายไปไม่ได้มีอะไรที่มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเลย สัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็เจริญรุ่งเรืองด้วยบารมีสิบเนี่ยทำได้ยาก เขาอาจจะทำได้โดยการสละชีวิตของตัวเองเป็นทาน คือเขาเนี่ยเป็นทานอาหารให้พวกเรากินทุกมื้อทุกมื้อเราก็ต้องอุทิศส่วนกุศลให้เขาได้ด้วย สัตว์เดรัจฉานพวกนี้บางทีเขาตายแล้วเขาก็สละชีวิตเลือดเนื้อเป็นทาน ให้แก่เราได้ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็อยากมีความเป็นอยู่ในความประมาทในทานในศีลในภาวนาในสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ทานที่สำคัญที่สุดก็คือการให้อภัยทาน ดูพิจารณาดูว่าในใจของเราเนี่ยมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ ค้างคาใจผูกแค้นผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทนอยใคร อยู่ในใจห่วงใยรักใคร่ผูกพันผัวพัน ก็ สังเกตดูพิจารณาให้ดีก็ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา สละกิเลสเป็นทานสละความยึดมั่นถือมั่นเป็นทานให้อภัยทาน ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พิจารณาดูจิตใจของตนเองว่าภายในจิตใจของตัวเองทุกปัจจุบันขณะเนี่ย จิตใจมันอยู่กับตัวหรือเปล่าแล้วหรือมันส่งออกนอกไปยึดมั่นถือมั่นใครไปห่วงใยรักใคร่ผูกพันผู้ใด ทั้งความรักและความชัง ก็พิจารณาสังเกตได้ดีว่าใจอยู่กับตัวหรือเปล่าใจอยู่กับตัวหรือเปล่า เออหรือว่ามันส่งออกนอกไปไม่ใช่ไปดูแต่ใจตัวเองว่างหรือเปล่าว่างหรือเปล่าอย่างนี้มันเท่ากับเอาตัวของเราเนี่ยไปยึดถือความว่างมันไม่ได้ปล่อยวาง ให้พิจารณาดูว่าสังขารร่างกายเนี่ยแม้แต่ไม่ได้ส่งไปยึดถือใครแล้วไม่ได้ส่งจิตออกนอกไปยึดถือสิ่งใดแล้วอยู่กับปัจจุบันแล้วตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นทำอะไรใจอยู่กับสิ่งนั้นตัวอยู่นี่ใจอยู่นี่ทำอะไรใจอยู่กับสิ่งนั้นตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นทำอะไรจิตใจก็อยู่กับสิ่งนั้นตัวอยู่นี่จิตใจก็อยู่กับสิ่งนี้อยู่กับที่นี่ เมื่ออยู่ที่ไหนจิตใจก็อยู่ที่นั่นทำอะไรจิตใจก็อยู่กับสิ่งนั้นตัวอยู่ที่นี่จิตใจก็อยู่ที่นี่แล้วก็น้อมพิจารณาเข้าว่าขันธ์ห้าคือร่างกายจิตใจนี้ไม่เที่ยง ไม่มีอะไรที่เป็นสาระแก่นสารเป็นตัวเป็นตนเป็นคงที่สักน้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งก็ไม่มีไม่ใช่ว่าคอยไปดูแต่ในใจของตัวเองว่าว่างเปล่าหรือเปล่าว่างเปล่าหรือเปล่าอย่างนี้เป็นความยึดมั่นถือมั่น ดูแต่ความโปร่งโล่งเบาสบายโปร่งโล่งเบาสบายอย่างนี้มันเป็นความหลงยึดมั่นถือมั่น เมื่อไม่ได้ส่งจิตออกนอกไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดแล้วในตัวอยู่นี่ใจอยู่นี่ตัวอยู่นี่จิตใจอยู่นี่ ตัวอยู่ไหนจิตใจอยู่ที่นั่นตัวอยู่นี่ก็จิตใจอยู่ที่นี่ กายทำอะไรก็จิตใจอยู่กับสิ่งนั้น เมื่อไม่ส่งจิตออกนอกไปแล้วก็ให้พิจารณาน้อมพิจารณาเห็นร่างกายจิตใจเห็นรูปเห็นนามขันธ์ห้าเนี่ยว่าไม่เที่ยง สิ่งที่เที่ยงมีสาระแก่นสารที่เที่ยงอยู่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งไม่มีเลยไม่มีเลยแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งก็ไม่มีมีแต่สิ้นไปดับไปความที่มี ตัวตนแก่นสารสาระสักน้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูไม่มีเลยดังนั้น พิจารณาไปพิจารณาไปจนเห็นว่าตัวตนของเราอยู่ในใจของเราสักน้อยหนึ่งนิดหนึ่งไม่มีก็จะไม่มีตัวตนของเราเนี่ยไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดภายนอก ไม่มีตัวตนของเรายึดมั่นถือถือมั่นร่างกายไม่มีตัวตนของเรายึดมั่นถือมั่นจิตใจไม่มีตัวตนของเราไปยึดมั่นถือมั่นผู้รู้ไม่มีตัวตนของเราไปยึดมั่นถือมั่นความว่าง แล้วก็ไม่มีตัวตนของเราเนี่ยไปยึดมั่นถือมั่นความไม่ยึดมั่นถือมั่น สุดท้ายไม่มีตัวตนของเราไปยึดมั่นถือมั่นแม้แต่นิพพาน ไม่มีตัวตนของเราไปยึดมั่นถือมั่นธรรมไม่มีตัวตนของเราไปยึดมั่นพระนิพพานคงมีแต่ธรรมและพระนิพพาน แต่ตัวตนของเราที่จะไปยึดถือไม่มี จึงเรียกว่าเป็นนิพพานแท้เป็นความบริสุทธิ์แท้ นี่เป็นทางเดินที่จะต้องฝึกฝนปฏิบัติด้วยความเพียร มีสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรอดทนอดกลั้น อย่างหนักเพียรปฏิบัติอย่างหนักด้วยความอดทนไม่ย่อท้อ พิจารณาเห็นสัจธรรมความจริงแบบนี้ จนปล่อยวางความหลงยึดมั่นถือมั่นว่ามีเราเป็นตัวเป็นตนมีตัวตนของเรา พอสิ้นความเป็นตัวตนแล้วมันก็สภาวะธรรมชาติทั้งหลายก็มีแต่สังขารก็เกิดแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา สังขาร ทั้งหมดเนี่ยเกิดดับอยู่ในธรรมชาติสิ่งหนึ่งเรียกว่าธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ธรรมชาตินั้นจะมีชื่อสมมุติต่างๆกันไปจะเรียกว่า วิสังขารอสังขตธาตุอสังขตธรรมนิพพานธาตุ อมตะธาตุอมตะธรรมเรียกว่าธรรมธาตุเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับไม่ปรากฏอะไรเลยแต่สังขารทั้งหมดที่ปรากฏได้ในในอดีตในปัจจุบันและในอนาคต นั้นล้วนแต่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเสียทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะดับช้าดับเร็วก็ดับไปหมดสิ้นแต่มีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่เกิดไม่ดับไปตามสังขารทั้งหมดธรรมชาติอันนั้นไม่ได้เป็นของของใครไม่ได้เป็นของของเราไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของเขาแต่มันอยู่ในใจเรามันเป็นใจเรานั่นแหละ แต่ใจเนี้ยไม่ได้มีดวงจิตดวงใจไม่ได้เป็นดวงไม่ได้เป็นรูปร่าง เป็นความไม่ปรากฏอะไรเลยเป็นความไม่ปรากฏอะไรเลย มันแทรกซึมอยู่ในธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แทรกซึมอยู่ในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้น้อยไตใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจที่เป็นธาตุดิน แทรกซึมอยู่ในธาตุน้ำน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำปัสสาวะน้ำไขมันข้นน้ำเหงื่อ แทรกซึมอยู่ในธาตุลมหายใจธาตุลมตดลมเลอลมขึ้นเบื้องบนลมขึ้นเบื้องล่าง แทรกซึมอยู่ในธาตุไฟความร้อนแทรกซึมอยู่ในอากาศความว่าง ซึ่งเป็นช่องว่างภายในร่างกายจิตใจ แทรกซึมอยู่ในธาตุรู้ เนี่ยแต่ ธาตุรู้แท้ๆธาตุรู้ที่บริสุทธิ์นั้นไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่มีสิ่งใดเข้าถึงมัน ได้และมันก็ไม่ได้เป็นของของใคร มันเป็นธรรมชาติ ที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติรวมเป็นหนึ่งเดียวจักรวาลภายนอกเป็นหนึ่งเดียวกับความว่างภายนอกรวมเป็นแทรกซึมอยู่ในธาตุดินน้ำลมไฟทั้งภายในร่างกายจิตใจและภายนอก ไม่ได้เป็นของของใคร มีแต่ความรู้แจ้งแก่ใจอย่างนี้ว่า ตัวตนไม่มีหรอกผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่มี สังขารมันก็เลย สะท้านสั่นสะท้านสะเทือน ไปทั้งโลกธาตุ เซนทุกเซน ในร่างกายในจิตใจ อาการสสารพลังงานทั้งหมดก็สั่นสะท้านสะเทือน เลื่อนลั่นไปทั้งโลกธาตุทั้งภายในภายนอกมันจะระเบิดไปรวมกัน ระเบิดอวิชชาตัณหาอุปทานความหลงยึดมั่นถือมั่นให้ระเบิดสิ้นไป สิ้นอวิชชาระเบิดแรงดึงดูดของโลกทั้งสาม โลกสวรรค์โลกนรกโลกมนุษย์ ให้หมดสิ้น ซึ่งแรงดึงดูดเพราะว่าไม่มีตัวตนเหลือให้มีแรงดึงดูดอีกต่อไป โลกทั้งสามแรงดึงดูดของโลกทั้งสามก็จะดึงดูดไว้ได้เฉพาะผู้ที่ยึดมั่นถือมั่น ผู้ที่สิ้นยึดมั่นถือมั่นแล้วสิ้นตัวตนแล้วแรงดึงดูดทั้งโลกทั้งสามก็หมดความหมายไม่มีความหมายต่อไป ไม่สามารถ จะดูด ผู้ที่สิ้นยึดมั่นถือมั่นแล้วให้ไปเวียนว่ายตายเกิดในโลกทั้งสามอีกต่อไป วิญญาณทั้งหมด ทุกวิญญาณเมื่อสิ้นเมื่อธาตุขันธ์แตกดับแล้ว วิญญาณก็ดับไปเหมือนดั่งเปลวไฟที่สิ้นเชื้อ ดังวัชพราหมณ์ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ผู้ที่ถึงนิพพานแล้วเนี่ย ตายแล้ว เป็นอย่างเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าวิญญาณของผู้ที่บรรลุนิพพานแล้วนั้นดับไปเหมือนดังเปลวไฟสิ้นเชื้อ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้